มันเป็นยังไง
เสี้ยนมันเป็นอย่างนี้นี่อย่างนี้อ่ะ
อ๋อ แล้วถ้ามันไปตามเข้าขาอยู่ตรงนี้
แล้ว ถ้าสมมติอันนี้เป็นขาใช่ไหม
อ๋อ
ถ้าเสี้ยนตามปั๊บถ้าสมมติตามปั๊บอ่ะแล้วมันก็จะเปลี่ยนอ่ะคุณทำอย่างนี้
อ๋อ
นี่ มันจะเปลี่ยนเลย
อันนี้คือเสี้ยนตำลงไปเหรอ
เสี้ยนตามเข้าไปปั๊บ
เอ้า ถ้ามันมีเสี้ยนสองอันทำไงเวลามันตำขา
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มันไม่มีเสี้ยนสองอัน
มีอันเดียว
มีแค่อันเดียวเท่านั้น
เอ้าแล้วมันตำลงไปมันตำยังไงนะ
มันตามอย่างนี้แหละนี่แล้วอ้าว
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ก่อน
ถ้าเวลาคุณโดนเสี้ยนตำเจ็บๆคุณจะร้องยังไงอ่ะร้องพร้อมกับโดนตำนะ
อ่ะ
อ่ะ เอาเนื้อ กว้างๆสิ คุณทำแบบนี้มันผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ถ้าคุณทำใหญ่ๆผมถนัด อ่ะแล้วหมดเสี้ยนตำหนึ่งสองสาม
เออ
คุณก็
เอาในคุณลองเป็นไอ้ถูกคนถูกตามสิ
อ่ะ เอา ผมเป็นคนโดนตำโอเคอ่ะคุณตำไว้ก่อน
อ่ะ จืดตึ๊บ
จืด
หนึ่งสองสาม
เขาจะอ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้ไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
อ่ะ
เมื่อกี้ไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
เมื่อกี้มันฉุกแล้วหก
โอ้
แต่ถ้าผมโดนตำกับคุณแล้วคุณเห็นด้วยนะคุณอยู่กับผมอย่างเงี้ย
กูจะร้องไงนะ
มันจะร้องแบบนี้ อ๋ออ๋อ
โอ้ย มันไม่ใช่เสียงต่ำ